เอา มาดูฟอร์ดนะครับ อย่าเอาตอนี้ออก ตอบักยางไงเด้อวะพี่น้อง ตอบักยางไง เอาออกได้หรือเปล่าวะพี่น้อย โอ้โห เออ เออ โอ้ คักเติบ เออ แหม เออ คือแฮงเหรอวะ ดันสองคันเลยบ่ โอ้ นี่จะออกแล้ว จะออกแล้ว โอ้ ใครรักรถก็จอดไว้อยู่บ้านเฉยๆครับ ให้คนเขาทำงานเขาจัดไปครับ มาตรฐานพี่น้อง มาตรฐาน โอ้โห เออ เอา ขยันสร้างคอนเทนต์ครับช่วงนี้ โอ้โห เอาผ่านหลังเกาะเลยครับ แหม ขึ้นปะล่ะ เออ <laughs> สิโหดโพด เฮ้ย โอ้โห ตำแหน่งอยู่ไม่นานครับ แต่ตำนานอยู่ตลอดไป ระวังรถเด้อ เอา ว้า แหม โคตรพ่อโคตรแม่ตอครับ เออ เออ เอาให้มันหลุดไปข้างหนึ่ง เอาให้มันหลุดไปข้างหนึ่งเลยครับ ต้องใส่เกียร์อย่างจะเอาออก เออ เออ เฮ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว แหมว่ะ มีสูตรครับ มันมีสูตร กว่าสิออกว่ะอีพ่อเอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันครับ ตอนนี้ รถไถน้อยนี่หมดสิทธิ์ หนักหนากันเด้ว่ะ ไม่ธรรมดาครับ สำหรับตอลูกนี้ โอ้ มาตรฐาน